อีกซีรีส์หนึ่งที่มีคนขอมาเยอะมาก นั่นคือซีรีส์ Batman Arkham ก็พอดีเลย เพราะว่าในช่วงหลังมาเนี่ยผมคิดว่าผมห่างหายจากการทำช่วงรีวิวเกมเก่าไปนานมาก ก็คิดว่าได้เวลากลับมาทำช่วงนี้ได้แล้วสักที และซีรีส์นี้ก็เหมาะมาก เพราะว่าผมก็อยากที่จะลองเล่นดูสักครั้งเหมือนกัน แต่ว่าก่อนอื่นผมขอบอกไปก่อน 2 เรื่อง เรื่องแรกคือผมไม่ใช่ FC ฮีโร่ของทาง DC ผมเลยไม่รู้ว่าความเป็นมาของเหล่าฮีโร่หรือว่าเหล่าตัวร้ายทั้งหลายเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง เกมเขาเล่ามาแค่ไหนก็คือรู้แค่นั้น ในส่วนนี้ถ้าเกิดผมเข้าใจอะไรผิดไป หรือว่าต้องรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเนื้อเรื่องก็มาแชร์ให้ฟังกันได้ ส่วนเรื่องที่ 2สำหรับรีวิวเกมเก่าซีรีส์ Batman Arkham ผมจะขอทำแค่ 3 ภาคเท่านั้นนะครับ ได้แก่ภาค Asylum City และก็ Knight ส่วนภาค Origin เนี่ยเห็นมีคนบอกว่าเป็นทีมคนละทีมกัน ผมก็เลยขอยังไม่ทำไปก่อน เอาไว้ในอนาคตถ้าเกิดรู้สึกว่าอยากทำค่อยเอาไว้ว่ากันที่หลัง เข้าใจตรงกันตามนี้นะครับ และก็ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาก็เช่นเคย หากคุณยังไม่ได้กด sub ให้กันก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้ง และสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็ยังคงสนับสนุนโดยสปอนเซอร์ใจดีอย่าง GPU2 Shop หากว่าคุณอยากจะได้คอมดีๆสักเครื่องที่ราคาจับต้องได้ยันคอมพิวเตอร์ระดับ high-end ผมก็ขอแนะนำร้านนี้เลย ถ้าเกิดสนใจก็สามารถไปติดต่อเพจทางร้านได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันได้เลยครับ เอาละก็ขายของกันยังเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่า Batman Arkham Asylum ที่ผมเพิ่งจะไปลองเล่นมา ผมจะรู้สึกยังไงกับมัน มารับชมกันได้เลยครับ เนื้อเรื่องของ Batman Arkham Asylum ในภาคนี้จะเริ่มต้นในเหตุการณ์ที่แบทแมนได้จัดการจับโจ๊กเกอร์ได้สำเร็จ และได้นำตัวโจ๊กเกอร์มายัง Arkham Asylum โรงพยาบาลจิตเวชที่มีไว้เพื่ออาชญากรอันตรายโดยเฉพาะ แต่ว่าทั้งหมดนั่นก็เป็นแค่เพียงแผนร้ายของโจ๊กเกอร์เท่านั้น เพราะเมื่อในตอนที่โจ๊กเกอร์กำลังถูกนำไปคุมขัง ฮาร์ลีควินก็ได้ทำการเข้าช่วยเหลือโจ๊กเกอร์ทำให้โจ๊กเกอร์นั้นหลบหนีไปอย่างง่ายดาย นั่นจึงเป็นหน้าที่ของแบทแมนที่ต้องตามไปลากตัวโจ๊กเกอร์กลับมาให้ได้ ท่ามกลางความวุ่นวายของสถานบำบัดจิตสุดอันตรายที่โจ๊กเกอร์ทำให้มันอันตรายยิ่งขึ้นกว่าเดิม ซึ่งนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ Batman Arkham Asylum นั่นเอง สำหรับเนื้อเรื่องของเกมนี้ถ้าเกิดฟังพล็อตมันก็ดูเฉยๆดูธรรมดาใช่ไหมหนังหรือว่าเกมซูเปอร์ฮีโร่เกมไหนเขาก็ทำกันพล็อตตัวร้ายหนีไปได้แล้วตัวเอกก็ต้องตามไปลากตัวกลับมาธรรมดาเกิน แต่คุณอย่าลืมนะครับว่านี่คือฮีโร่ค่าย DC ที่ได้ชื่อว่ามัน dark และยิ่งนี่มันคือแบทแมนดังนั้นเนื้อเรื่องมันก็ต้องยิ่ง dark หนักขึ้นเข้าไปใหญ่ พวกฉากการเห็นคนโดนฆ่าอย่างโหดเหี้ยมทารุณเนี่ยคือเป็นเรื่องปกติเลยเพราะว่าตัวร้ายมันไม่ปกติ ดังนั้นความสนุกมันก็เลยจะไปอยู่ในทางที่ว่าตัวร้ายมันจะทำอะไรต่อ และพระเอกอย่างแบทแมนจะรับมือได้ยังไง แถม Arkham Asylum เนี่ยมันก็คือสถานที่รวมตัวของชมรมคนอยากตบแบทแมนกันทั้งนั้นทำให้แบทแมนต้องรับภาระหลายทางเลย ทั้งต้องช่วยตัวประกันต่างๆที่โดนจับ ทั้งต้องไล่แก้ปัญหาที่ตัวร้ายเป็นคนก่อ และก็ต้องไล่ล่าโจ๊กเกอร์ที่เดาทางไม่ได้ไปพร้อมกัน ถ้าเกิดผมเป็นแบทแมนนะ ผมบอกเลยว่าผมประสาทแดกแน่ๆ แต่ตัวเอกก็คือตัวเอกอะขรึม นิ่ง เงียบ แบกรับบทสุดเท่ให้เนื้อเรื่องดำเนินต่อไปได้อย่างสบายๆ โดยรวมเลยก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันสนุก สนุกว่าโจ๊กเกอร์มันจะทำอะไรต่อเนี่ยแหละ ถึงแม้ว่าเป้าหมายมันจะไม่ได้เกินความคาดหมายก็เหอะ แต่บอกตามตรงเลยว่าทั้งคำพูดและก็ท่าทางของตัวร้ายตัวเนี้ยมันเดาทางไม่ได้เลยมิน่าล่ะ คนก็ถึงชอบเอาหน้าโจ๊กเกอร์ไปแปะคำคมสุดเสียวกัน เพราะตัวร้ายตัวนี้มันมีเสน่ห์แบบนี้นี่เอง และก็แน่นอนว่าเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยมันไม่ได้สิ้นสุดแค่ในภาคนี้ แต่มันจะจบแบบจบในภาค ส่วนภาคต่อไปก็ให้มันเป็นเนื้อเรื่องใหม่ เพราะงั้นใครที่คิดว่าอยากเล่น แต่ไม่มีเวลาอยากจะเล่นหลาย ๆ ภาคติดต่อกัน อันนั้นคือไม่มีปัญหาเลยครับ ลองเล่นแค่ภาคนี้ไปก่อนก็ได้ ถ้าเกิดมีเวลาค่อยไปเปิดภาคที่เหลือเล่นต่อ รับรองเลยว่าไม่มีอะไรค้างคาแน่นอน แต่ก็แนะนำว่าก่อนที่จะไปเล่นเนี่ยลองไปหาพวก comic อ่านก่อนนิดนึงก็ดีเหมือนกัน ไม่งั้นคุณก็จะเป็นแบบผมที่มาถึงงงเลย อะไรวะ จู่ๆโจ๊กเกอร์โดนจับเลยเหรอ คือจะไม่มีเนื้อเรื่องสรุปย่อๆให้สักนิดหน่อยเหรอ แนะนำว่าก่อนเล่นเนี่ยไปหาอ่านมาก่อน แล้วคุณจะเข้าใจอะไรหลายๆอย่างในเกมนี้อีกเยอะ มาดูกันต่อที่การนำเสนอ ถึงแม้ว่านี่จะเป็นเกมซูเปอร์ฮีโร่ แต่นี่ก็ไม่ใช่เกมซูเปอร์ฮีโร่ที่ให้อารมณ์ feel good แน่นอน เพราะบรรยากาศในเกมนี้มันจะออกไปทางโทนมืดสลัว ชวนขนลุกเกือบทั้งเกม ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศของพื้นที่เปิดกว้าง ภายในอาคาร ชั้นใต้ดิน หรือแม้แต่สถานที่คุมขัง ทุกฉากและทุกเหตุการณ์มันจะแสดงความไม่น่าไว้ใจให้เราได้สัมผัสเกือบตลอดเวลา จนอีกนิดมันก็เกือบจะกลายเป็นเกมสยองขวัญได้เลยแต่สำหรับใครที่ไม่เคยเล่น อันนี้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเข้าถึงได้ยาก เพราะถึงแม้ว่าบรรยากาศมันออกจะน่าขนลุก แต่ยังไงมันก็คือเกมซูเปอร์ฮีโร่ ความเข้าถึงง่ายบวกกับความสามารถที่แบทแมนทำได้ มันก็จะทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่าอุปสรรคพวกนี้ไม่ใช่อะไรเลยที่ยากที่จะก้าวข้าม ศัตรูมันดูน่ากลัวจนแอบเหมือนเกมสยองขวัญก็จริง แต่ตัวละครของเราก็เท่และก็รับมือได้ทุกอย่าง เพราะก็อย่างที่รู้กันว่าพลังพิเศษของแบทแมนคืออะไร ใช่แล้ว พี่แกรวย พวกอุปกรณ์เท่ๆก็เลยจัดหนักจัดเต็มจนความน่าขนลุกของตัวร้ายมันทำอะไรไม่ได้ ถึงจะน่าเสียดายไปหน่อยที่ในภาคเนี่ยเราจะไม่มีโอกาสได้ขับยานพาหนะเท่ๆของแบทแมนเลยสักครั้ง และด้วยเนื่องจากที่ภาคเนี่ยเขายังใช้ชุดแบทแมนจากยุคเก่าที่ดูไม่ไฮเทคอยู่ ใครที่ชอบอะไรที่มันไฮเทคและก็เป็นยุคใหม่ก็เลยอาจจะดูขัดตาไปหน่อย แต่ก็ช่างเหอะแค่เนี้ยก็ดูเท่แล้ว โดยเฉพาะท่าร่อนกลางปีกจากที่สูงเนี่ยเท่เป็นบ้าเลย ดังนั้นเกมเนี่ยไม่ใช่เกมสยองขวัญแน่นอน ถึงแม้ว่ามันจะมีกลิ่นอายความหลอนให้เห็นอยู่บ้าง แต่ยังไงซะมันก็คือแอคชั่นของแท้แต่ว่าโดยรวมแล้วยังไงในเรื่องการนำเสนอเนี่ยผมก็น่าจะชอบการออกแบบของ Arkham Asylum ที่สุด ทีแรกผมคิดว่าพื้นที่ของ Arkham Asylum เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่เล็กๆ เป็นอาคารเป็นตึกคุมขัง และก็ไม่น่าจะใหญ่โตเท่าไหร่ แต่พอมาสัมผัสจริง เอ้าไม่ใช่นี่หว่า มันใหญ่นะ คือใหญ่มากอะมันมีทั้งพื้นที่เปิดที่มีโน่นนั่นให้เราปีนขึ้นปีนลง แล้วก็มีตัวอาคารที่เป็นพื้นที่ปิด มีซอกมีซอยเต็มไปหมด และความเจ๋งของมันก็คือเมื่อพ้นช่วงแรกไปแล้ว เราจะสามารถไปสำรวจส่วนไหนก่อนก็ได้ ถ้าเกิดเรามีอุปกรณ์ที่สามารถเข้าไปยังจุดนั้นได้ แถมยังสามารถย้อนกลับไปยังพื้นที่เก่าๆได้ตามที่ต้องการอีก ตามตรรกะนี่คือเกม Open World ชัดๆเลย เพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรให้ทำเยอะขนาดนั้นนอกจากการสำรวจ แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบสำรวจโน่นนี่นั่นแทนที่จะเล่นแบบเส้นตรงเพียงอย่างเดียว ผมว่ามันก็น่าจะถูกใจคุณอยู่นะ คือมันไม่มีหรอกพวก side quest อะมีแต่พวก main objective ให้ทำแต่ในเมื่อเขาออกแบบมาให้น่าสำรวจขนาดเนี้ยคุณจะพลาดจริงๆเหรอ ผมคนนึงแหละที่ไม่พลาด อะไรที่ผมเจอคือผมสำรวจหมดเลย แต่ว่าน่าเสียดายที่ศัตรูในเกมเนี้ยมันไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่ เกือบทั้งเกม ย้ำนะว่าเกือบทั้งเกม เราจะแทบไม่เจอศัตรูใหม่เลยนอกจากไอ้พวกเนี้ย ถ้าเกิดไม่นับตัวที่มันถือปืน ผมก็คิดว่าไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้น่าสนใจอะไรเลยสักนิด มันน่าเศร้านะที่อุปสรรคเกือบ 100% ของเกม ถ้าเกิดไม่นับเรื่องการหาทางไปต่อ มันคือศัตรู แต่ว่าศัตรูเขาดันออกแบบมาไม่หลากหลายหรือว่าน่าสนใจเอาซะเลย ก็ยังดีที่พวกตัวระดับบอสมันยัง enjoy ในการต่อสู้ได้อยู่บ้าง เพียงแต่ว่ากว่าจะเจอบอสแต่ละทีเนี่ยมันก็ไม่บ่อยเท่าไหร่ แถมบางตัวเป็นศัตรูตัวสำคัญแท้ๆเลย แต่เล่นโผล่มาวูบเดียวแล้วก็หายไปเลย น่าเสียดายอะรวมๆแล้วถ้าเกิดไม่นับโจ๊กเกอร์กับฮัลลี่เนี่ยผมว่าเหมือนเขาไม่ค่อยให้ความสำคัญกับตัวร้ายเท่าไหร่เลยแฮะ น่าผิดหวังที่พื้นที่มันเป็นเหมือนศูนย์รวมอาชญากร ตอนแรกผมคิดว่าคงได้เจอศัตรูเด็ดๆเยอะกว่านี้แน่ๆ พอมาเล่นจริงไม่เห็นจะเจออะไรเลย แต่ก็นั่นแหละถ้าเกิดไม่นับเรื่องศัตรูแล้วเรื่องอื่นเขาก็ทำได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวแบทแมนตัวโจ๊กเกอร์ตัวบรรยากาศหรือการออกแบบพื้นที่ต่างๆ องค์ประกอบโดยรวมแล้วมันคือแบทแมนที่ยอดเยี่ยมแบบไม่มีข้อกังขาเลย ถึงแม้ว่านี่จะเป็นเกมเก่าจากปี 2009 ก็จริง แต่เรื่องการนำเสนอโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าไม่น่าเบื่อเลย จริง ๆ แล้วคุณต้องไปลองเล่นดูอะแล้วคุณจะเห็นอะไรแปลกๆอีกเพียบ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราตายหรือว่าภารกิจล้มเหลวโจ๊กเกอร์ไม่ก็บอสที่เรากำลังต่อสู้อยู่เนี่ยจะออกมาเยาะเย้ยเราทำให้เราไม่อยากจะยอมแพ้และก็อยากเล่นต่อ หรือไม่ก็อย่างไอฉากเนี่ยไม่รู้ว่าใครมันคิดวิธีโหลดฉาก ตอนแรกผมนึกว่าการ์ดจอพัง ผมนี่น่าเสียเลย พอไปดูช่องอื่น อ๋อ มันเป็นลูกเล่นในการโหลดฉากเฉยๆเนี่ยมันเป็นเกมเก่าก็จริง แต่เรื่องการนำเสนอแปลกๆ มันมีเพียบเลย ใครที่ไม่เคยสัมผัสผมแนะนำว่าลองไปเปิดเล่นกันดู ผมว่ามันก็ดีไม่แพ้เกมซูเปอร์ฮีโร่ในยุคนี้เหมือนกันนะ มาดูกันต่อที่ gameplay สำหรับ gameplay ของแบทแมนในภาคนี้จะถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วน อย่างแรกคือการสำรวจ อย่างที่ 2 คือการต่อสู้ และอย่างที่ 3 คือการเล่นแบบรอบเร้น ขอเริ่มจากการสำรวจก่อน ถึงแม้ว่าในภาคนี้จะเป็นพื้นที่แคบๆก็ตาม แต่ก็อย่างที่บอกไปครับว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างให้เราสำรวจได้เยอะ อาจจะเป็นพื้นที่เล็ก ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการหาทางไปต่อ หรือไม่ก็อาจจะเป็นพื้นที่ที่เพียงแค่เข้าไปเพื่อเก็บไอเทมเท่านั้น ซึ่งในส่วนนี้เราจะต้องเรียนรู้การใช้อุปกรณ์ของแบทแมนช่วยด้วยส่วนหนึ่ง เช่นการใช้แบตเตอแรงตัดเชือกหรือพวกสลิง การใช้ผ้าคลุมร่อนลงจากที่สูง หรือไม่ก็ใช้กรงเล็บแบทแมนในการดึงกล่องหรือว่าตะแกรงจากระยะไกล โดยที่อุปกรณ์พวกนี้จะค่อยๆ ปลดล็อกออกมาได้ตามเนื้อเรื่อง และหลาย ๆ ฉากเราก็จะเห็นได้เลยว่าเราจะไม่สามารถเข้าไปยังพื้นที่นั้นได้ถ้าเกิดขาดอุปกรณ์ ดังนั้นถ้าเกิดได้อุปกรณ์ที่สามารถใช้เปิดทางได้แล้ว เราค่อยกลับมาสำรวจพื้นที่นั้นก็ยังได้ เพียงแต่เราจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่า อะไรตรงไหนที่มันสามารถใช้อุปกรณ์ของแบทแมนได้บ้าง ดังนั้นสิ่งที่เกมให้มาอย่างระบบ Detective นั้นจึงสำคัญมาก มันคือระบบที่จะใช้ตรวจเช็คว่าภายในฉากนั้นมีอะไรที่เราสามารถ interact กับมันได้บ้าง และก็ใช้ดูด้วยว่าในฉากมีศัตรูอยู่กี่คน มีถืออาวุธกี่คน และก็กำลังอยู่ในอารมณ์แบบไหน เพราะว่าจากการเต้นของหัวใจ รวมไปถึงการใช้สำรวจพื้นที่รอบๆเลยว่าตรงไหนที่เราสามารถยิงสลิงขึ้นไปได้บ้าง และสามารถมุดลงไปแอบได้บ้าง และที่สำคัญจนขาดไม่ได้เลย นั่นคือเอาไว้สำหรับการแกะรอย ซึ่งมันก็มีหลายภารกิจมากที่เราจะต้องใช้ระบบ Detective ในการแกะรอยเพื่อไปยังเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นพวกลายมือรอยเลือดหรือแม้แต่ร่องรอยแอลกอฮอล์ก็เป็นระบบนี่แหละที่เราจะต้องตามเบาะแสไปให้ถึงเป้าหมาย ดังนั้นระบบ Detective จึงเป็นอีกระบบหนึ่งที่สำคัญมากทั้งในการหาทางไปต่อและในการเล่นจริง จนบางทีผมอยากจะเปิดระบบนี้ค้างเอาไว้เลยด้วยซ้ำติดตรงที่ว่าถ้าเกิดปิดไว้มันจะสวยกว่านี่แหละ และเรื่องที่ 2 นั่นคือการต่อสู้ การต่อสู้ในเกมนี้มันโคตร basic เลย มีแค่การต่อย การสะบัดผ้าคลุม การกระโจนหลบ แล้วก็การ parry มีแค่นี้เลย อาจจะมีเพิ่มเติมอย่างเช่นการปาแบตเตอแรงไม่ก็ใช้กรงเล็บแบทแมนเนี่ยดึงเข้ามานิดหนึ่งแต่ก็ไม่ได้สำคัญ แต่การที่มันมีแค่นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าการต่อสู้มันจะไม่สนุกนะครับ อย่างการต่อยธรรมดาเนี่ยถ้าเกิดเรา combo ได้ถึงระดับหนึ่งเราก็จะกดท่าพิเศษได้ การสะบัดผ้าคลุมมันก็จะทำให้ศัตรูมึนและก็จะใช้ได้ดีมากกับศัตรูที่มันป้องกันเก่งๆ การหลบก็ใช้ได้ดีกับการโจมตีอย่างหนักหน่วงที่เราไม่สามารถป้องกันได้ การ parry ก็ทำได้ง่ายด้วยการกดแค่ปุ่มเดียวเพียงแค่เราต้องดูสัญญาณ เห็นไหมว่ามันไม่ได้ยุ่งยากเลย ซึ่งความสนุกมันจะอยู่ที่ความไม่ยุ่งยากเนี่ยแหละครับ อย่างเช่นการ combo ยิ่ง combo ได้เยอะมันก็ยิ่งดี เพราะยิ่ง combo ได้เยอะ ถ้าการโจมตีมันก็จะลื่นไหลจนเราสามารถปราบศัตรูได้ง่ายขึ้น แต่แน่นอนว่าการ combo เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายถ้าเกิดเราเก่งไม่พอ เพราะระยะเวลาในการทำ combo ในเกมเนี้ยมันสั้นมาก ถ้าเกิดโจมตีไม่ต่อเนื่องแค่แป๊บเดียวคือมันจะหลุด combo ไปเลย และอีกอย่างการต่อยวืดหรือว่าการโดนขัดระหว่างการทำ combo เนี่ยมันก็ทำให้ combo หายได้เหมือนกัน ดังนั้นนี่จึงไม่ใช่เกมที่แบบต่อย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 ธรรมดา แต่เราจะต้องดูด้วยว่าควรจะต่อยศัตรูแบบไหนและเรียงไปยังศัตรูตัวไหน และก็ต้องคอยสังเกตสัญลักษณ์ของศัตรูเพื่อที่จะ parry ให้ทัน นั่นแหละเราต้องทำอย่างนั้นจนกว่าการต่อสู้จะจบลง และเมื่อการต่อสู้จบลง เราก็จะได้รับค่า EXP เพื่อใช้สำหรับการอัพ skill หรือว่าท่าใหม่ๆ แถมพลังชีวิตจะเพิ่มขึ้นหลังจากการต่อสู้จบด้วยนะ โดยที่ไอ้ค่า EXP เนี่ยจะได้น้อยหรือว่าเยอะก็ขึ้นอยู่กับการ combo และก็การกดท่าพิเศษล้วนๆเลย ถ้าถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นมาก เพราะมันจะทำให้คุณได้อุปกรณ์ใหม่ที่ทำให้เกมเล่นได้ง่ายขึ้น แถมตัวแบทแมนของคุณก็จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น หรือว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้สนใจการ combo เลย คุณจะไปไล่ปาแบตเตอแรงใส่ฟันปลอมโจ๊กเกอร์ก็ได้ EXP เหมือนกัน แต่เชื่อผมเถอะว่า combo ให้ได้เยอะๆเนี่ยสนุกกว่าเยอะ ก็นั่นแหละครับ ความสนุกของการต่อสู้ในเกมนี้ ความสนุกของมันก็คือการ challenge ตัวเองให้ combo อย่างไม่รู้จบนี่แหละ ถ้าเกิดเก่งก็ไหลยาวไป EXP ก็พุ่งขึ้นไวพรวดพราด แต่ถ้าเกิดไม่เก่ง combo ไม่เก่งมันก็ยังเล่นจบได้ เพียงแต่ว่าค่า EXP ที่ได้เนี่ยมันอาจจะน้อยไปหน่อย ส่วนระบบที่ 3 นั่นคือระบบที่ผมไม่คิดเลยว่าแบทแมนจะทำได้สนุกขนาดนี้ นั่นคือระบบลอบเร้น ทีแรกผมก็ไม่คิดหรอกว่าระบบเนี่ยมันจะสำคัญ ในเมื่อการต่อสู้มันสนุกอะแล้วเราจะลอบเร้นไปทำไมอะแต่พอหลังจากได้เจอกับศัตรูที่มันติดอาวุธปืนเท่านั้นแหละ มันก็ทำให้ผมได้รู้ว่าผมนั้นคิดผิด เพราะว่าเราคือแบทแมนครับไม่ใช่ไอออนแมน การโดนปืนยิงแค่เพียงไม่กี่นัดแบทแมนของเราก็พร้อมที่จะกลับไปนอนคุยกับร่างมะม่วงแล้ว ดังนั้นถ้าเกิดเจอศัตรูมีปืนเมื่อไหร่ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือต้องลอบเร้นให้เนียนที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการใช้ grappling hook เพื่อแอบขึ้นไปบนที่สูง แล้วก็คอยดูว่าตัวไหนบ้างที่มันแตกฝูงออกมา แล้วก็ค่อยจัดการเก็บทีละตัว หรือไม่ก็ใช้ระบบ Detective มองทะลุกำแพงแล้วก็ค่อยๆย่องเก็บทีละตัวก็ได้ แต่ว่าเกมนี้เขาก็ไม่ยอมให้ระบบลอบเร้นนั้นมันง่ายเกินไปเหมือนกัน เพราะศัตรูในเกมนี้มันก็ฉลาดมาก หากมันเห็นเพื่อนของมันโดนเก็บไปเมื่อไหร่ ตัวที่เหลือมันก็จะตื่นตัวแล้วก็วิ่งสำรวจรอบๆทันที ซึ่งนั่นก็จะทำให้เรานั้นสามารถลอบเร้นได้ยากขึ้น แถมบางทีแถวๆนั้นอาจจะมีกล้องวงจรปิดในมุมที่เรามองไม่เห็น นั่นก็ยิ่งทำให้การย่องเข้าไปแบบเนียนๆเนี่ยทำได้ยากยิ่งขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก่อนการลอบเร้นคือต้องใจเย็นไว้ก่อน สังเกตดีๆว่าตรงไหนมีกล้องและมีศัตรูอยู่บริเวณไหนบ้าง จากนั้นก็ค่อยๆดูการเคลื่อนไหวให้ดีๆ แล้วก็ค่อยๆย่องเก็บไปเรื่อยๆ เพราะไม่มีทางหรอกที่คุณจะสามารถเข้าไปเตะต่อยศัตรูที่มันมีปืนได้แม้จะมีแค่ตัวเดียวก็ตาม และมันก็มีหลายฉากเลยที่เกมเขาบังคับให้เราต้องลอบเร้นเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นฉากนี้มันจะมีตัวประกันอยู่ 2 ตัวโดนจับขังไว้บนเครน สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะขึ้นไปจัดการตัวที่ควบคุมเครนให้ไวที่สุด เพราะถ้าเกิดศัตรูตัวใดตัวหนึ่งในบริเวณนั้นรู้ตัวหรือว่าเราใช้เวลานานเกินไป มันก็จะปล่อยเครนทันที นั่นก็หมายถึงภารกิจล้มเหลวและเกมก็จะ over เราก็เลยต้องมาคิดว่าจะทำยังไงดีนะเพื่อที่จะขึ้นไปจัดการไอ้ตัวข้างบนให้ไวที่สุด ตัวไหนที่ควรเลี่ยงหรือว่าตัวไหนควรจัดการคือต้องคิดหนักพอสมควรเลย ดังนั้นนี่จึงกลายเป็นเกมลอบเร้นที่สนุกและต้องจริงจังอย่างไม่น่าเชื่อ ใครที่ชอบเกมลอบเร้นแล้วไม่รู้จะต้องไปหาเกมไหนมาเล่นเนี่ย ผมก็แนะนำแบทแมนเนี่ยแหละ แล้วคุณจะทึ่งว่าทำไมเกมซูเปอร์ฮีโร่ถึงมีระบบลอบเร้นที่สนุกขนาดนี้ นั่นแหละครับ นั่นคือทั้งหมดที่คุณจะได้เล่นและจะได้ทำในเกมนี้ มันเหมือนจะมีอะไรไม่เยอะ ฟังดูก็วนๆซ้ำซาก แต่ผมรับรองเลยว่าทุกอย่างที่มันทำเนี่ยมันทำออกมาได้สนุกมาก เล่นไปก็เพลินอะรู้สึกตัวอีกทีก็เวลาผ่านไปเยอะแล้วเพลินจริงๆ เป็นเกมที่คอนเทนต์ไม่ได้เยอะเลยนะ แต่มันหนักแน่นด้วยคุณภาพ และมันก็เหมาะสมกับตัวเกมดี และก็สำหรับใครที่เบื่อในเรื่องเนี่ยเกมนี้ก็มี challenge ให้เล่น ซึ่ง challenge นี้ก็จะคล้ายกับสิ่งที่เราจะได้เจอในเกมหลัก เช่นพวก combo ให้ได้แต้มที่กำหนด ไม่ก็ลอบเร้นให้ไวที่สุด มันเหมาะมากเลยสำหรับคนที่รักในการต่อสู้หรือว่าการลอบเร้น แต่ว่าไม่อยากไปเล่นเนื้อเรื่องตามปกติ ถ้าเกิดคุณเป็นแบบนั้นผมก็แนะนำโหมดนี้เลย โดยที่โหมดนี้มันจะปลดล็อกออกมาตามการสำรวจของเรา เช่นเกมมันจะ challenge เลยว่าคุณต้องไปสำรวจอะไรบางอย่างมาให้ครบ ถ้าเกิดคุณหาได้ครบ พวกโหมด challenge ใหม่ๆ มันก็จะปลดล็อกออกมาให้คุณเล่น แต่ว่าโหมด challenge เนี่ยไม่ต้องเล่นก็ได้ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่เล่น การที่คุณอยากจะได้ 100%อ่ะ มันก็จะเป็นแค่ความฝัน เพราะบน save มันจะบอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์ที่คุณเล่นไปแล้วอ่ะ มันจะขาดอีกเท่าไหร่ ในส่วนนี้ใครที่ชอบเล่นแบบเก็บ 100%ทุกอย่างก็น่าจะหงุดหงิดละมั้งเวลาเห็นเลขอ่ะ ถ้าไม่ 100%เงินที่เสียไปมันจะคุ้มได้ไงจริงไหมสรุปแล้วเกมเนี้ยมันสนุก สนุกในแบบที่ผมไม่ได้คิดเอาไว้เลย ด้วยความที่มันคือเกมซูเปอร์ฮีโร่อะผมก็คิดไว้ว่าก็คงจะแบบเตะเตะต่อยต่อยแล้วก็ใช้พลังความสามารถพิเศษแบบทั่วไป ที่ไหนได้นี่มันคือเกมที่คุณต้องจริงจัง gaming เลยนี่หว่า โดยรวมแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกและก็ท้าทายตั้งแต่ต้นจนจบไปแบบไม่มีเบื่อเลยทีเดียว มาดูกันต่อที่กราฟิกและ performance สำหรับกราฟิกก็แน่นอนว่านี่คือเกมจากปี 2009 ภาพที่ออกมาก็จะดูซีดๆสลัวๆแล้วก็ไม่คม เพราะว่าเทคโนโลยีในยุคนั้นเขายังทำสีสดๆกันไม่ได้ แต่ว่ามันก็ดันเข้ากับความเป็นแบทแมนไปซะอย่างนั้น ด้วยความที่ feel ของแบทแมนอ่ะมันคือเกมที่ต้อง dark หน่อยๆ มันก็เลยกลายเป็นว่าเข้ากันเฉยเลย ส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันโอเคเลยนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้สวยว้าวแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่แม้ว่าจะเอามาเล่นในปี 2023 อีกอย่างพวกแอนิเมชันเนี่ยเขาก็ทำได้ค่อนข้างดี ไม่ว่าจะเป็นพวกการออกท่าทางในการต่อสู้ รวมไปถึงท่าทางในการทำโน่นทำนี่ของตัวละคร โดยรวมแล้วผมว่ามันโอเคกว่าหลายๆเกมในปี 2009 เลยด้วยซ้ำผมก็ไม่รู้นะว่าความรู้สึกของคนที่เล่นเกมนี้ตั้งแต่เกมออกใหม่เขารู้สึกยังไง แต่สำหรับผมที่เพิ่งจะเปิดเล่นในปี 2023 เนี่ยผมว่ามันก็โอเคอะไม่ได้รู้สึกว่าเกมมันเก่ากึกแต่อย่างใด สามารถ enjoy กับมันได้แบบเพลินๆเพราะว่าภาพมันไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยแต่ว่าในเรื่องประสิทธิภาพเนี่ยตัวเกมก็แอบมีปัญหาจุกจิกอยู่นิดหน่อย เรื่องแรกคือเกมนี้ไม่รองรับ DirectX ยุคปัจจุบัน ถ้าเกิดจะเปิดเล่นคุณต้องไปโหลด DirectX ตัวเก่ามาติดตั้งซะก่อน ไม่งั้นเกมจะเปิดไม่ขึ้น อย่างที่ 2 คือการควบคุมในเกมเนี่ยมันไม่ค่อยลื่นไหลเอาซะเลย ด้วยการที่เกมมันจริงจังในการลอบเร้นน่ะ มันก็ควรจะทำให้เราต้องเคลื่อนที่หรือว่า free run ได้คล่องกว่านี้สักหน่อย เพราะตอนเล่นจริงมันก็มีหลายครั้งเลยที่ผมขัดใจมาก จะกระโดดข้ามขื่อเพื่อหลบกระสุนก็กลายเป็นว่ากระโดดหัวโหม่งกำแพงเฉยเลย เพราะมันดันต้องกดปุ่มเดียวกัน ไม่ก็พอลอบเร้นแล้วจะหนีขึ้นที่สูงก็ทำไม่ได้ เพราะว่าการหันกล้องมันไม่ลื่นไหล เนี่ยการควบคุมมันจะมีปัญหาประมาณเนี้ยส่วนเรื่องที่ 3 ผมคิดว่ากล้องมันใกล้กับตัวแบทแมนเกินไปหน่อย มันใกล้จนแบทแมนเนี่ยดูตัวใหญ่มาก คือตัวแบทแมนอะจริงๆ มันไม่ได้ตัวใหญ่เลยนะ แต่ไอ้ที่ใหญ่อะผ้าคลุมล้วนๆเลย มันเลยทำให้บางทีผ้าคลุมสุดเท่ของเราเองเนี่ยแหละที่ดูเกะกะสายตาเกินไป กว่าจะชินได้ใช้เวลาไปพักหนึ่งเลยเพราะว่ากล้องมันใกล้เกินไป แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าตัวเกมไม่ได้มีปัญหาร้ายแรงแต่อย่างใด ฮาร์ดแวร์ไม่ต้องแรงมากก็สามารถเล่นได้แบบลื่นๆ ภาพก็ไม่ได้ตกยุคแม้ว่าจะเป็นเกมเก่ากว่า 14 ปี และที่สำคัญปัญหาเกมเด้งตามสไตล์เกมยุคก่อนผมก็ไม่เจอเลยสักครั้ง ถ้าเกิดไม่นับที่เราต้องไปหา DirectX เวอร์ชันเก่ามาลงเนี่ย ทุกอย่างก็ถือว่าสมบูรณ์แบบในระดับหนึ่งเลย เป็นเกมที่สามารถซื้อมาเล่นได้แบบไม่ต้องมีอะไรให้กังวล สรุปแล้ว Batman Arkham Asylum ก็ถือว่าเป็นเกมเก่าอีกเกมหนึ่งที่คู่ควรมากแก่การซื้อมาเล่น ด้วยเนื้อเรื่องที่สนุกน่าติดตามไม่น่าเบื่อ การนำเสนอที่dark น่าสนใจรวมไปถึง gameplay ที่สนุกติดพัน นั่นจึงทำให้เกมนี้กลายเป็นอีกเกมหนึ่งเลยที่ผมแนะนำว่าอยากให้คุณลองหามาเล่น โดยเฉพาะกับแฟนๆ DC หรือว่า FC ของ Batman ผมบอกเลยว่าคุณไม่ควรพลาดจริงๆ คือผมไม่รู้หรอกว่าแบทแมนในอุดมคติคุณมันเป็นยังไง แต่สำหรับผมแล้วนี่คือแบทแมนที่ดูดีมาก ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าเกิดไม่เคยเล่นลองไปหามาเล่นกันดู สนุกแน่นอน โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการกลับมาของรีวิวเกมเก่า ถูกใจเพื่อนๆกันไหม แน่นอนว่าตามที่เราตกลงกันเอาไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่าผมจะทำทั้งหมด 3 ภาค แต่ว่าผมจะไม่ได้ลงติดๆกันนะ ขอเว้นไปทำคอนเทนต์อื่นไม่ก็เกมอื่นบ้างสลับกันไป แต่ว่าสำหรับ FC Batman อันนี้ไม่ต้องห่วงว่าผมจะเว้นระยะนาน ยังไงเกมสนุกขนาดนี้ผมทำต่อแน่นอน ก็รอติดตามภาค City เร็วๆนี้ละกันครับ แต่สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ